สำหรับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถที่พูดง่ายๆว่าเป็น first class เลยก็ว่าได้นะฮะ เนี่ยที่เขาบอกว่า หมื่นห้า หมื่นห้า นี่คือคือคันนี้นะฮะ สังเกตว่ามันมีการตกแต่งคล้ายๆกับรถนอนชั้นหนึ่งของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะแต่ว่านี่เป็นรถนำเที่ยวนะฮะ ตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ฮะตาของการรถไฟแล้วก็เป็น โลโก้ของ Royal Blossom นะครับนี่นะฮะ ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นราวจับพวกนี้นะฮะเป็นวงกบหน้าต่างเป็นไม้ทั้งหมดเลยไปดูในห้องกันนะฮะอันนี้เป็น Blossom ทู นะฮะ หรือว่าห้องที่สองนะครับ นี่นะฮะอันนี้สำหรับหกท่านนะครับอันนี้เป็นแบบ วี ไอ พี Super VIP นะครับนี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หกนะฮะสำหรับเป็นกรุ๊ปเป็น อ่าเพื่อนกันที่มาด้วยกันนะครับแต่อยากจะมาปาร์ตี้ที่ห้องนี้นะครับก็อันนี้แบบ วี ไอ พี นะฮะ สำหรับ Royal Blossom นะครับก็เป็นรถที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับให้บริการเป็นรถนำเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับโปรแกรม ท่องเที่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะก็ติดตามได้ที่เพจ พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับจะมีการประชาสัมพันธ์นะฮะโปรแกรมทริปนำเที่ยวของการรถไฟแห่งประเทศไทยทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน ไฮไลท์ของ รถ Royal Blossom นะฮะจะมีทั้งหัวและท้ายนะครับฝั่งเนี้ยจะเป็น จุดชมวิวได้เหมือนกันนะครับก็คือ อ่า บริเวณหัวและท้ายขบวนจะมี แบบโอเพนแบบนี้แต่ว่าฝั่งเนี้ยนะจะเป็นรถ power car พ่วงท้ายมาเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เห็นวิวอะไรมากมาย นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ลิฟต์สำหรับ ขึ้นวีลแชร์นะสำหรับคนพิการได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็อาจจะไม่ใช่ไฮไลท์ซะทีเดียวแต่ว่าฝั่งไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะอยู่ทาง รถที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะของ Royal Blossom นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปชมกันนะครับ